ยก เอ๊
น่าดูอ่ะมันเปิดได้ไหม
อะไรเนี่ยใช่ใช่ไอ้ตะสะบือพี่
ตัดแล้ว
ใช่เลยครับ ยะต้อง
เย
ยะต้อง
อย่าทำเลย
้
ยะต้อง มวยไทยเป็นสายเก่งเองคนหนึ่งก็ไทยก็หรอก
ขี่ น้องวัวดังขี่ พี่ก็พูดเลยแล้วเนาะสวัสดีครับวันนี้เราพาคนสวยนะครับ
กี่ไอ้
<laughs> ดูเบื้องหลังนะครับ เราพาคนสวยนะครับไปบ้าน
ไอ้เกินใช่เด้
ไปกินวันเกิดพี่มิ่งครับน้องน้ำฝน
ไอ้เกินใช่เด้
วันนี้
เอา
สวยจังเลยครับผม
มาเลย
<laughs> น้องน้องกะละมังแต่งสวยนะครับวันนี้เป็นนางเอกนะครับ
เออการทำไมได้เลยนี่มันก็ต้อง
วันนี้เป็นนางเอกนะครับดูดึงดูดึง ดูดึง ดูดึงครับดูดึง
ไอ้ไปทั่ว
ดูดึงดูดึง อ่ะเราเรามาดูเรามาดูอ่ะน้องสงกรานต์ก่อนว่าพี่น้ำฝนจะไปกินบ้านพี่ชายจะทำยังไงครับ ไปเลย โอ้ ยังอันนี้เสร็จได้ยัง
ไอ้ที่เลยไอ้สลับ
อ่ะเจ๊
ไอ้ที่เลยเออสลับตั้มมันดิ้นเลย
สลับไว้ไอ้บิตะ
ไอ้ฟอง
ไอ้บิตะ
ไอ้ซักนี่
ไทยเว็บเนี่ยไอ้บิตะ
นี่นี่
ลองอยู่กันปาปาปามั่วดูนะเออมันเราจะใส่คือบางที อย่างนึงคือ เออ
เนี่ยที่ หลักเกียรติสลับ
ไอ้กิจนะคือเฮ้ยว่าได้เฮ้ยไกลแล้วอะไรบุญจิตะทุไอ้บุญตะ ชินไอ้ชินนั่งเน่านี้
ตั้งไม่ใจ
แต่เวลาทุไอ้บุญก็มองดีๆเลย
แต่ว่าเบื้องที่ที่เราเด็กสลับเด็ก
มองบุญวางหน้าจะเพื่อจักมันงดเพื่อนะพี่
อ่าตีเนี่ยก็รอนะฮะ
อ่ะ ไอ้นั่นนี่ไอ้
ไปเวลามอง อ่ะใส่สวยหรือยัง
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
อ่ะคอขึ้นอีกคอขึ้นอีกฝน
อ่ะ
อย่าต่ำ ดึงทำไมคอยไม่สวยเลยนั่น โอ้ยมาเอ้ย ดูสิดึงทำไมนั่นน่ะฝนนั่นน่ะเห็นไหมแกจะอืม
เออเลย
อ่ะ ไม่ต้องใส่ขา เอาไปด้วยไหมไม่ต้องใส่
ต้องใส่แล้วเอาไว้เลย
ไม่ใส่แล้ว ใส่ไหมแต่ข้างหลังมันใส่ได้อยู่ด้วย
ก็ลอง
ว่าใส่ไอ้คนน่ะดู
ก็ลองลองใส่ดูก็ได้ตัวดูมันทำที่มันทำยังไงเอาลองใส่ใส่เบื้องหลังใส่เอาลองใส่ได้เอา
เออ
ไม่ไปไม่ได้ก็ก็ลอยลองลองแม่ชื่อ ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ยเนาะ
เออเออนี่ก็ อาดอก เฮ้ย
โอ้ยดูเอาอีกแล้ว
วะ
ดูดูดูไอ้เราเลยไหม
ได้ตกได้ตก
เออ ไม่ได้เลยครับ
ได้ได้โอ้ยมันตบใส่ยาย ไปไม่เอาก็ไม่เอา
เอาอย่างนี้แกอย่างนี้ก็สวยแล้วแหละ อย่างนี้ก็สวยสวัสดีค่ะคุณตา
เอ๊ะใส่ไปหมอนมันจง
อย่าลืมกะละมังข้านะ <laughs> อย่าลืมกะละมัง <laughs> โอ้ยครับไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้งมือนี้ดูแล
เออ
<laughs> ไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้งมือนี้กะละมังนี่ฮะ ไม่มีใครถือหรอกครับกะละมัง
เอาเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ย
ต่อแล้วเนี่ยพอจัง
เอ๊ะ
ตัดเวลาให้กล้องเปิ้ลยังยึดเลย อ่ะพลานเร็วๆนะพลาน ไหนเปิ้ลอยู่ไหนพลาน ฮะ เปิ้ลอยู่ไหนพลานเปิ้ลอยู่ไหน เปิ้ลอยู่ไหนล่ะ
โน้นครับยังอาบน้ำอยู่ครับ
อ้าวเร็วครับเร็วสองโมงแล้วนี่แปดนาฬิกาแล้ว
ไม่รีบครับวันนี้
ดูพลานนะครับพลานก็ยังแต่งตัวอยู่ <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับพลาน ครับ เรามาดูโครงหลังคาก่อนนะครับ ใกล้จะบริบูรณ์แล้วนะครับแม่แม่ครับ โครงหลังคาเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โครงหลังคาเรานะครับ ที่วีโก้ วันมา วัน สวัสดีครับสวัสดีค่ะ กระมังกระมังกระมัง เดี๋ยวรอปัปเปิ้ลก่อนนะครับรอปัปเปิ้ลก่อน เราจะไปพร้อมๆกันนะครับ ให้พลาดอ่ะ รอปัปเปิ้ลก่อนนะครับ โอ้ยร้อน วันนี้อากาศร้อน โอ้เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับแม่แม่ ตกกันน้ำท่วมหมดเลยครับ
เออตารถนั่นแหละมามาออกไปก่อนเลย
น้ำท่วมแฉะหมดเลยครับดีแล้วขึ้นหลังคาทัน ถ้า ถ้ารอวันนี้อีกนะยาวเลยนะครับดูเลยครับ ตกหนักเมื่อคืนนี้ตกหนักลมกระโชกแรงมากเลย นะครับหนักเลยเมื่อคืนเนี่ยหนัก ลมเริ่มปลิวนู่นนะครับ ติ๊บไหกะละมัง ไปหมดเลยครับปลิวไปหมดเลยครับ ลมกระโชกแรงมากเมื่อคืนนี้ สาวไฮเปอร์ยังรออยู่นะครับรอป้าเปิ้ล คนสวยนะครับวันนี้ขอเป็นคนสวยนะครับ <laughs> วันนี้ขอเป็นคนสวย ไม่เป็นเด็กกาละมังแล้ว วันนี้ขอเป็นคนสวยสักวันหนึ่ง เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อคืนที่ ตาก็มองไม่เห็นนะครับ เมื่อคืนที่บ้าน รุนแรงเหมือนกันค่ะคุณตาแต่ก็มีไม่ไม่มีไม่มีฝนอ๋อ วันนี้น้ำฝน เจ้าหญิงกะละมังแต่ง ตัวไป ปาร์ตี้นะครับใช่ไหมฮะ สวยมากครับลูกโอ้ครับใช่ครับว่าว่าน้ำฝนวันนี้สวยจังเลย <laughs> ครับโอ้ขอบขอบคุณครับที่ชมน้องนะครับขอบคุณมาก ชื่ออะไรเนาะนี่ตาก็มองไม่เห็นนะครับ เว้นท้องยายก็เดินไปด้วยก็จะล้มไหมนะครับนะ คนละสายตา อาศัยชั่วคราวแค่นั้นแหละครับ ก็อย่าว่ากันนะครับแม่แม่ให้อ่านไปงั้นไปก่อน <laughs> ไม่มาก็อ่านไปตัวใหญ่ๆไปก่อน หนังสือตัวเล็กก็พักไปก่อนมองไม่เห็นจริงๆครับผม ยิ่งภาษาอังกฤษแล้วยิ่งแล้วไปเลยครับ มืดตึ๊บเลย ป้าเปิ้ลแต่งตัวสวยเหมือนน้องน้ำ ฝนหรือเปล่าคะครับเหมือนกันครับ เหมือนกัน เหมือนกันเลย ผมสั่งเสื้อผ้าเหมือนกันเลยครับ สั่งผ้าเหมือนกันเลยครับ สวยเพราะชุดป้าเปิ้ลเขาสวยมากนะครับเนี่ยในในในสายตาผม ชุดป้าเปิ้ลจะสวยมากเลยผมสั่งตัดเหมือนป้าเปิ้ลเลย ป้าเปิ้ลกำลังจะมานะครับป้าเปิ้ลกำลังจะมา
เออเอาตะกร้ามาใส่หมาไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เออตะกร้าแบกเอาแบกเอา
นะครับป้าเปิ้ลกำลังจะมานะครับ โอ้ดูนะครับ ดู ได้ยินเสียงป้าเปิ้ล อ่าตรงครับตรงขึ้นอยู่ที่นี่ผ้ามันคนละครึ่งดึงไปนู่นเลยเอออย่างนั้นดึงไปอีกดึงไปอีกหน่อยหนึ่ง โอเค ป้าเปิ้ลกำลังจะแต่งตัวจะโอ้เดี๋ยวเขาเขาอยู่ในร่มก่อนมองตามมองไม่เห็นคุณแม่แม่คอมเมนต์มา สวัสดีค่ะคุณตาน้องน้ำฝนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะป้าเปิ้ลใส่เลยครับป้าเปิ้ล ใส่สวยๆไปเลยไปกับหลานเลย เรามาดูป้าเปิ้ลใกล้ๆกันนะครับ สวัสดีคุณตาน้ำฝน อย่า อย่าทีมกะละมัง ค่ะอย่าทิ้งกะละมังโอ้ อย่าลืมใช่ไหม กะละมังนะคะ วันไม่ได้ไลฟ์สด ขายผลไม้ เหรอครับไม่หรอกครับเมื่อวานฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ ป้าเปิ้ลเป็นพี่สาวของแม่มาลัยทอง เหรอครับคุณตาใช่ครับถ้าเป็นพี่สาวนะครับเป็นพี่สาว เราอยู่ร่วมชายคากันนะครับ ก็ต้องเป็นพี่สาวนะครับแม่ ครับสวยนะครับป้าเปิ้ล หุ่นป้าเปิ้ลจะสวยมากหน้าตาก็สวยตาก็หวานนะครับป้าเปิ้ลของเรา เป็นช้างที่ใจดีมากนะครับ ถ้าเอาเอาจริงๆนะครับป้าเปิ้ล ว่าว่าป้าเปิ้ลใช่
โอ้โอเคไอ้ฮับเลี้ยงวันนั้น
<laughs>
นี่ไอ้ปลาฮับตัวเองที่หน้างานวันเกิดน่ะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องเล็กเอาให้เอง
ให้กูนึงพุ่งให้ยัง โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยว
พักไม่เจ้าบนพักเจ้าบนที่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 ฮับเรื่อง
อ่ะ การอยากใส่เสื้อเหลืองหัว
เชื่อทำไม่ได้ มีรอยสักด้วยครับโอ้ ยังน้องไง
เดินไปหรือคะใช่ครับเดินไปครับป้าเปิ้ลสวยจังเลยค่ะใช่ครับป้าเปิ้ลสวยมากนะครับ
ขอบคุณครับ
พลานก็หล่อด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
สองร้อยคะแนนหน่อยครับหมดได้ค่ายมันร้อย ดบ โอ้ยดูนี่ถอย โอ้
ไปแล้วนะครับแม่แม่
ยองเอง
มุ่งหน้าไปบ้านพี่มิ่งกันนะครับ
ยองไม่หมด
โอ้ยเยี่ยนจิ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 
เฮ้ยแหลม มาลองเอาหมาออกให้ด้วย
อ่า แต่งตัวให้น้องสวยๆหน่อยดึงพยายามดูผ้าหน่อยครับพลาน ผ้าจะล่วงสาวให้เปิดจะดึงตลอด
ไอ้มีไฟมาม้าผมมา
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวครับ
รถกระพริบ ยากเหี้ยวนเลยกันเนาะยากรอบเหี้ย
คนสวยนะคะ
รถในน้ำกัดเนี่ย
กะละมังใช่ครับใช่
รถกัดเสียง
วันนี้ไม่ได้เอากะละมังไปด้วยนะครับวันนี้ให้น้องเป็นนางเอกนะครับ
เออรถคันเร่ง
วันนี้ไปหาพระเอก
เอารถคันเร่งเอาข้าใครมาไปด้วย
ไปหาพี่เอก ที่
แม่จีทุกท่านนะครับวันนี้ไปงานมัน
โอ้โหพอขวาน